โอ้ยสุดจงสุดยอด อะไรกันเนี่ย มีใครมาเคาะประตูอีกเหรอเนี่ย เอ๊ะ ไม่มีใครงั้นเหรอ เอ๊ะ โหเด็กสาวตาปีประกาย เด็กน้อยงั้นเหรอ นี่สาวน้อย ที่นี่ไม่มีตังค์หรอกนะ หนูแค่อยากจะมาหามาม่าน่ะ มาม่างั้นเหรอ นี่คุณอสุสอขอมาม่าเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ย นี่อสุสอเป็นไร ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายและทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมเอง BossggAFK เด็กสุขวันนี้เนี่ยเรานั้นจะมาแนะนำอนิเมะที่ผมรู้สึกว่าผมดูมา5รอบแล้วผมรู้สึกว่าก็ยังคงสนุกเหมือนเดิม กับเรื่องที่ชื่อว่า
スライム倒して300年、知らないうちにレベルマックスになってました。
I've been killing slimes for 300 years and maxed out my level.
แต่พี่ฮะชื่อภาษาอังกฤษในไทยทำไมมันเขียนอย่างนี้ล่ะฮะ
She continued destroy slime for 300 years.
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันมีสองชื่อ ในชื่อภาษาไทยชื่อว่าล่าสลามมาแล้ว300ปีรู้ตัวอีกทีก็เลเวล max ซะแล้ว เป็นประเภทชีวิตประจำวันแฟนตาซีตลก ต้นฉบับมาจาก light novel ผู้สร้างโดยคิดเซนสึโมริตะผู้กำกับโนบุกาเงะ คิมุระ สตูดิโอโดย l a b o r ฉายวันที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2563 แอปที่ฉายบิลิบิลิมิวไทยแลนด์วิวทัวร์แต่พี่ฮะในไอฉีอีมันก็มีไม่ใช่หรอฮะโอ้ยพี่ขอโทษพี่ลืม <laughs> เวลาที่ฉาย สองทุ่มครึ่ง ทุกวันเสาร์จำนวนตอน 12 ตอนเนื้อเรื่องย่อหลังจากการใช้ชีวิตเป็นทาสบริษัทมา 50 ปี เธอนั้นก็ได้เสียชีวิตลงในอายุแค่ 20 ปี แต่เธอนั้นก็ได้รับโอกาสใหม่เป็นแม่มดสุดสวยในโลกแห่งแฟนตาซีในโลกแห่งสลาม เอลฟ์ มังกร ตั้งแต่นั้นมาเธอก็ใฝ่ฝันที่จะหาชีวิต slow life โดยการเลี้ยงชีพง่ายๆโดยการฆ่าสลามมาแลกเป็นเงิน เธอนั้นก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยเปื่อยมา 300 ปีจนเป็นแม่มดที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนี้โดยไม่รู้ตัว ประวัติตัวละครหลัก ไอซาวะ อาซึสะ ภาคโดยยูกิ อาโออิ ฉายาของเธอนะเป็นที่เลื่องลือเป็นอย่างมาก โดยที่มีฉายาว่าแม่มดที่ราบสูง เป็นสาวน้อยที่ดูภายนอกแล้วอายุเพียง 17 ปี แต่แท้จริงแล้วเธอนั้นมีอายุ 300 กว่าปีแล้ว เธอสนใจในการฆ่าสลาม และสนใจในเรื่องของชีวิตสโลไลฟ์ แต่เธอนั้นฆ่าสลามมาแล้ว 300 ปี โดยที่เธอไม่รู้ตัวนั้นว่า เธอนั้นเลเวล max ตอนไหน และเธอนั้นแกร่งมากแค่ไหน ต่อมาสาวน้อยน่ารักมังกรแดงไลกาภาคโดยฮอตโดคาเอเดะมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนคร รัฐนังเดลิ อีกทั้งยังสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ และยังเป็นลูกศิษย์คนแรกของไอซาวะอาซึสะแม่มดที่ราบสูง ภูตสลามน้อยสีฟ้าแสนน่ารัก มีนามว่าฟาลืฟะหรือในชื่อภาษาไทยชื่อว่าฟันฟ้านั่นเอง เป็นภูตสลามน้อยแสนน่ารัก เป็นตัวสีฟ้าภาคโดยเซงุนซายากะนั่นเอง เป็นภูตสลามน้อยที่แสนน่ารัก เกิดจากความเครียดแค้นของเหล่าสลาม ที่ถูกไอซาวะอาซึสะหรือแม่มดที่ราบสูงนั้น สังหารไปอย่างมากมาย จึงทำให้ เกิดเป็นภูตสลามทั้งสอง อะไรนะ ทั้งสองอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ และสลามอีกคนหนึ่งชื่ออะไรล่ะ นั่นต่อมาเลยนั่นเอง ซึ่งสลามตัวที่สองชื่อว่า ชันชา ใช่ไหมมันอ่านว่าชันชาใช่ไหม นั่นเองเหรอ เป็นภูตสลามสีเขียว ผู้รอบรู้ด้านประวัติศาสตร์ ภาคโดยคานากะมินามิ เป็นภูตสลามสีเขียวน่ารักพอๆกับ พี่เจ๋าเลยนั่นเอง เกิดมาเหมือนกันก็คือเกิดจากการสังหารสลามโดยไอซาวะอาซึสะ เป็นศักดิ์เป็นน้องของฟันฟ้านั่นเอง ตัวละครสุดท้าย ตัวละครนี้เราชายชัดชอบแน่นอน ตัวละครนั้นก็คือฮั่นคาระ
ชื่อนี้อะไรก็ไม่รู้มันเขียนที่ฮารุฮารานะ เอิม มันคือพี่ก็ไม่รู้กันทำไมมันเปลี่ยนชื่อ และพี่ก็อ้างอิงตามอนิเมะโดยตรง
สาวน้อยเอลที่ พูดได้แหละ นะ ปึบ จนอาซึสะยังต้องอิจฉา ภาคโดยฮาราดะไซยากะ เป็นสาวน้อยเผ่าเอลอายุ 2,500 เดือน อยู่แปลงปีแป๊บนึง ปัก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 อ๋อ208ปี เป็นลูกศิษย์คนที่สองของอาซึสะ เธอนั้นมีรูปร่างที่ชายชาตรีทั้งหมด และชายในทั่วเมืองนั้นยังต้องหลงมองเสน่ห์ของเธอ พอด้วยขนาดที่หน้าอกที่โคตรอภินิหารโคตรใหญ่จนอาซึสะนี่ต้องอิจฉาเธอนั้นเป็นนักปรุงยาและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ด OP ของอนิเมะเรื่องนี้ Guda Fua Everyday โดย Aoi Yuki ส่วน ED ของเรื่องนี้ชื่อว่า Beautiful Day โดยอาซุมิวากิ ซึ่ง Beautiful Day นี้มันเป็นคำที่คล้องจองระหว่างคำว่า Beautiful นั่นเอง อันนี้เป็นการเล่นคำนั่นเองนะ ส่วนอนิเมะเรื่องนี้ผมก็จะให้ 10 คะแนนเต็ม 10 เลยนั่นเอง เพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ปัจจุบันเนี่ยผมว่าจะไปซื้อมังงะหรือ light novel แหละมานั่งอ่านแล้ว รอไม่ไหวแล้ว นานเกินไป <laughs> ก็เป็นไงกันบ้างสำหรับ การแนะนำอนิเมะเรื่องนี้นั่นเอง ดูมามากกว่า 5 รอบแล้วนั่นเองเนาะ แล้วก็คลิปนี้มี Behind the Scene ด้วยนะจ๊ะ ก็สามารถรอดูได้เลยใน 3 2 1เฮ้ยอยาก มันไม่มีซับให้อ่าน โอ้ย ฉันหวังว่าให้มันเป็นวันที่ดีนะนะ มีคนเปิดประตูมา อ้าวชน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 อ้าวชน เอ้ยคุณอาซึสะคะ มาม่าเป็นอะไรน่ะ คุณอาซึสะ หรือในภาษาไทยชื่อว่า ล่าสลามมาแล้ว 300 ปี รู้ตัวอีกที ไอชิบ แบ็คแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตาย Beautiful Day โดยอาซูมิวากินั่นเองสู้ แบบโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอจบคลิปจบคลิป